อ่ะ เอาละครับก็ ทำไมไม่ชัด ช่างมัน สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมอยู่กับรายการ Basman TV นะครับ ก็วันนี้นะครับ มา อยู่ที่บ้านผมนะครับตอนนี้ได้คอมมาแล้วนะครับอาจจะ ค่อย cast ในคอมก็ได้นะครับก็ว่า ก็นี่แหละ ได้คอมมาแล้วนะครับอาจจะไม่ค่อยได้ ลงคลิปนะครับก็ภาพไม่ชัดนะครับตอนนี้ก็ขอไปด้วย ไม่ได้ถ่ายดูไอดีน้ำผมกินไป2 ขวดนะครับ โอเคครับผมก็ นะอันนี้ก็เป็นแป้นพิมพ์กากานี่ตัวจุดนี่ตัวจุดนี้นี่ตัวนี้ คุณจะไม่เห็นนะครับเพราะว่ามันมืด นะมันกดไม่ได้ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรกับมัน นะอันนี้ก็จะกำลังจะซื้อ ID แท้นะครับใน Minecraft Minecraft ในคอมนั่นเองนะครับ เป็น ID แท้กากๆนะครับ50 True Money นั่นเองนะครับผม สามารถไปซื้อได้นะครับไปดูที่นี่ได้นะครับ นี่ก็เขียนว่าวิธีซื้อ ID แท้นะครับ Minecraft ราคาถูกนะ มันก็จะขึ้นมาให้นะครับโอเค นี่อันนี้ก็เป็นที่เขาจะบอกไปดูเองนะครับเพราะว่าในนี้มันไม่ชัดไม่รู้เป็นอะไรหรอก อ่ะโอเคผมก็ อะไรนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปด้วย ขวดน้ำอิชิตันนะครับ พอ อันนี้ก็เป็นสมุดโน้ตของผมนะครับไม่มีอะไรมาก ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมก็ อย่าลืมติดตาม ช่อง Basman TV กันด้วยล่ะ เดี๋ยวจะมีอีกช่องนึงนะครับในเป็นช่องในคอม โอเคครับผมสวัสดี นะครับก็ลากันไปแค่นี้ก่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe กดแชร์นะครับก็ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อีกครั้งหนึงก็แล้วกันเนาะ โอเคครับผมก็ น้องเอิร์ธกี้ไม่ค่อยลงคลิปนะเดี๋ยวนี้เพราะว่าโทรศัพท์หายนะครับตอนนี้ก็ได้เครื่องใหม่มาแล้ว ดูดิว่าเขาจะลงวันไหนนะครับก็ ก็ชูตรงนี้ไว้เลยชูตรงนี้ไว้ นะครับก็ไปติดตามของน้องเอิร์ธกี้กันได้นะครับก็ อะไรอีกนะอะไรอีกวะ ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วเนาะโอเคครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ อย่าลืมติดตามช่อง Basman TV กันด้วยล่ะโอเคครับผมบ๊ายบายครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปแล้วโว้ย